เมื่อรู้ว่าสังขารทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้แน่นอน การวางเฉยในสังขารเสียได้ ย่อมเป็นการดี ถ้าผู้ใดรู้เท่าทันความคิดของตนเอง แล้วเป็นนายเหนือความคิดปล่อยความคิดนั้นเสีย มันคิดรักใครก็ไม่ไปรักกับมัน รู้แล้วก็ปล่อยไว้ วางไว้ มันคิดเกลียดชังน้ำหน้าใครรู้แล้วก็วางไว้ ไม่ต้องไปช่วยมันเกลียด มันคิดถึงอะไรอาวรณ์เรื่องอะไรรู้แล้วก็ไม่ต้องไปช่วยมันวางไว้ อย่างนั้นเรียกว่าการปล่อยวางในสังขารเสียได้ ย่อมเป็นการดี เดี๋ยวนี้ถ้าเราสามารถปล่อยวางได้เท่าไหร่การปฏิบัติธรรมมันก็สบายขึ้นเบาขึ้น ขอให้มันคิดมามากๆจะได้รู้มันมากๆจะได้ปล่อยจะได้วางมันมากๆแล้วก็จะเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับของมันอยู่อย่างนั้นก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เจริญเป็นวิปัสสนากลายเป็นอนิจจสัญญากลายเป็นนิโรธสัญญาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นเรื่องไม่เที่ยงไม่เที่ยงแล้วก็ดับลงดับลงดับลงไป